โลชั่นเวชสำอางตัวท็อประหว่าง CeraVe กับ Cetaphil ต่างกันยังไง ถ้าคุณกำลังลังเลแล้วก็สงสัยว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง แล้วสารแต่ละตัวช่วยอะไรกับผิวได้จริง ๆ มาดูกัน เริ่มจาก CeraVe Moisturizing Lotion ขวดขาวฟ้า สูตรนี้เหมาะกับผิวธรรมดาถึงแห้งมาก จุดเด่นอยู่ที่ 3 สารสำคัญได้แก่ ceramide 3 ชนิด ช่วยเติมไขมันจำเป็นในชั้นผิว เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ลดโอกาสที่ผิวจะสูญเสียน้ำ Hyaluronic Acid กักเก็บความชุ่มชื้นในผิว ช่วยผิวดูอิ่มฟูไม่แห้งกร้านโทโคฟิรอลหรือวิตามินอ e ีมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระลดความเสียหายจากมลภาวะหรือ UV ที่อาจทำร้ายผิว ตัวนี้เนื้อโลชั่นบางเบาเกลี่ยง่ายเหมาะกับคนที่อยากได้โลชั่นที่ชุ่มชื้นแต่ไม่เหนียว ต่อมาขวดขาวเขียว Cetaphil Moisturizing Lotion เหมาะกับผิวแห้งถึงผิวแพ้ง่าย เน้นการลดระคายเคืองฟื้นฟูผิวแบบอ่อนโยน มีสารเด่นก็คือแพนทีนอลวิตามิน B5 เพิ่มความชุ่มชื้น และเร่งการฟื้นตัวของผิว ช่วยลดผิวลอกหรือแสบแดงไนอาซินาไมด์วิตามิน B3 ลดรอยแดง รอยดำ เสริมเกราะผิว และช่วยควบคุมความมันบางส่วนโทโคฟิริลอะซิเตตวิตามิน E ต้านอนุมูลอิสระคล้ายกับตัวใน CeraVe และยังผสานพลังกับ avocado oil และ sunflower seed oil เป็นกรดไขมันดี ช่วยเสริม skin lipid barrier ทำให้ผิวแข็งแรงและนุ่มลื่นมากขึ้น ตัวนี้จะมีเนื้อเข้มข้นที่มากกว่า CeraVe แต่ก็ยังซึมไวไม่เหนอะให้ผิวรู้สึกชุ่มฉ่ำตั้งแต่ครั้งแรก ทั้งสองสูตรเหมือนกันตรงที่ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่อุดตันรูขุมขน non comedogenic tested แล้วก็ใช้ได้กับทั้งหน้าและตัวผ่านการทดสอบทางผิวหนัง ถ้าชอบเนื้อโลชั่นบางเบาซึมเร็ว เลือก CeraVe ถ้าผิวแห้งแพ้ง่ายต้องการบำรุงแบบแน่นลึกเลือก Cetaphil อย่างไรก็ตามการทาโลชั่นบำรุงนั้นต้องทาต่อเนื่องสม่ำเสมอ และอย่าลืมว่าต้องทากันแดดที่ผิวตัวด้วยนะคะ